ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ได้แบ่งโรคออกเป็นสองอย่างด้วยกันคือ โรคทางกายกับโรคทางใจ ทั้งสองโรคนี้พระพุทธองค์ตรัสว่า คนที่ไม่มีโรคทางกายเป็นเวลานานๆ ก็ยังพอหาได้ แต่คนที่ไม่มีโรคทางใจ แม้เพียงชั่วขณะนั้น หาได้ยากเต็มที ในสมัยพุทธกาล การจัดการสุขภาพโดยเฉพาะในหมู่พระภิกษุสงฆ์ เน้นไปที่การจัดการทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เพราะกายและใจนั้นสัมพันธ์กัน เมื่อใจมีปิติ กายย่อมสงบ เมื่อกายสงบย่อมได้รับความสุข และเมื่อมีความสุข จิตย่อมตั้งมั่น ในทางกลับกัน ถ้าใจไร้ปิติ กายก็ย่อมไม่สงบ เมื่อกายไม่สงบ จะหาความสุขและสมาธิได้อย่างไรกัน ดังจะเห็นได้จากการบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระพุทธองค์ก่อนการตรัสรู้ ทรงทรมานพระวรกายนานาวิธี มีทั้งการกลั้นลมหายใจและอดอาหารจนทำให้กายไม่สงบ เครียดระส่ำระสาย หาความสุขไม่ได้ จิตก็ไม่เป็นสมาธิ ฟุ้งซ่าน จนพระองค์ต้องหันมาเดินทางสายกลาง การจัดการสุขภาพย่อมต้องสมดุลทั้งกายและใจ หลักฐานที่จารึกไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยของพระภิกษุนั้น มีทั้งระดับธรรมดา ระดับปานกลาง กระทั่งระดับรุนแรง ส่วนการดูแลรักษามีด้วยกันหลายวิธี ทั้งโดยวิธีทางการแพทย์ โดยธรรมะ และโดยการป้องกันการเกิดโรค ด้วยข้อปฏิบัติสุขอนามัยในวัดสิบสี่ การดูแลรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์ หมายถึงการรักษาด้วยยา ยาที่ใช้ส่วนมากเป็นยาพื้นบ้าน พระวินัยปิฎกเล่มที่ห้าได้พรรณนาถึงยาชนิดต่างๆ ที่ใช้กันในสมัยนั้น เช่น ชนิดที่เป็นรากไม้ ได้แก่ขมิ้น ขิงสด ข่า แห้วหมู เหง้าบัว รากบัว เป็นต้น น้ำฝาดที่เป็นยา เช่น น้ำฝาดสะเดา น้ำฝาดบอระเพ็ด ยาชนิดที่ใช้ใบ เช่น ใบสะเดา ใบโมกมัน ใบแมงลัก ยาชนิดที่ใช้ผล เช่น ดีปลี พริก มะขามป้อม ยาชนิดที่ใช้ยางไม้ เช่น มหาหิง ยังปรากฏหลักฐานว่าในสมัยพุทธกาลนั้นรู้จักวิธีการผ่าตัดแล้ว ในคัมภีร์วินัยปิฎกได้พรรณนาถึงการผ่าตัดไว้คร่าวๆว่าหมอตรวจดูอาการของคนไข้เสร็จแล้ว สั่งให้คนที่เหลือออกไปขึงม่าน จับคนไข้มัดไว้กับเสา จากนั้นก็ผ่าหนังท้อง นำเนื้องอกที่ลำไส้มาตรวจดู ตัดเนื้องอกในลำไส้ออก สอดลำไส้กลับไว้ตามเดิม แล้วเย็บหนังท้อง ทายาสมานแผล การดูแลรักษาด้วยธรรมะ ในพระไตรปิฎกจะพบว่ามีการใช้สองวิธีด้วยกันคือใช้สวดให้คนป่วยฟัง และคนป่วยนำหลักธรรมมาปฏิบัติ เพื่อระงับความเจ็บไข้ การสวดพระปริตรหมายถึงการใช้บทสวดต่างๆ สาธยายให้คนป่วยฟัง การฟังสาธยายธรรม ทำให้กายผ่อนคลายไม่เครียดได้ เมื่อกายผ่อนคลายไม่เครียด จิตก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว สามารถใช้ปัญญาพิจารณาเข้าถึงความจริงแห่งชีวิตและทำจิตให้มีสุขภาพสมบูรณ์เต็มที่ กายที่เครียดจากความเจ็บไข้ก็จะผ่อนคลาย ปรับเข้าสู่สภาพปกติได้ง่าย กรณีดังกล่าวนี้พบทั้งกรณีการสวดให้ฆราวาสญาติโยมฟัง การสวดให้พระภิกษุสงฆ์ด้วยกันฟัง รวมกระทั่งการสวดให้พระพุทธเจ้าฟัง ส่วนการนำหลักธรรมมาปฏิบัติเพื่อระงับความเจ็บป่วย เช่นอิทธิบาทสี่อันมีฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา มีอานุภาพตรงที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตจากความเจ็บไข้ เรียนรู้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับตน และหาหนทางเยียวยาแก้ไข เพื่อระงับความเจ็บปวดให้บรรเทาเบาบางไป เมื่อมีอิทธิบาทสี่ เราก็มีความหนักแน่น อดทน สืบค้นหาเหตุแห่งความเจ็บไข้ทำให้เราได้เรียนรู้โรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับตน จนเข้าใจโรคและวิธีการเยียวยารักษาได้ แต่ที่เน้นเป็นการเฉพาะก็จะเห็นเป็นในมหาสติปัฏฐานสูตร และอานาปานสติสูตร ได้พูดถึงการเจริญสติและการทำสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก ทั้งสองพระสูตรนี้นับว่าเป็นยอดของการทำกายและใจให้สงบผ่อนคลายไม่เครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประสบกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทั้งทางกายและใจ การเจริญสติทุกขณะที่เคลื่อนไหว และการทำสมาธิย่อมช่วยให้จิตตั้งมั่น สงบ ผ่อนคลาย เมื่อกายผ่อนคลาย อวัยวะต่างๆก็ทำงานปกติ มีดุลยภาพ ร่างกายก็สามารถซ่อมแซม ทำลายและต่อต้านโรคที่คุกคามเราได้ การป้องกันการเกิดโรคด้วยข้อปฏิบัติสุขอนามัยในวัดสิบสี่ นับได้ว่าพระพุทธองค์ได้วางหลักการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ซึ่งนำไปสู่การดูแลป้องกันตัวเองจากทุกข์ และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธรรมเพื่อส่งเสริมความเป็นมนุษย์ ธรรมเพื่อดำเนินชีวิตให้งอกงาม ธรรมเพื่อส่งเสริมชีวิตที่ดีร่วมกัน ธรรมเพื่อชีวิตครอบครัว ธรรมเพื่อความสัมพันธ์ในสังคม ธรรมเพื่อความอยู่ดีทางเศรษฐกิจ และธรรมสำหรับภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้มากมายหลากหลายแห่งด้วยกัน รวมทั้งวัดปฏิบัติที่พูดถึงมารยาท ความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของภิกษุสงฆ์ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องการถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ เรื่องการล้างบาตร การขบฉัน ล้วนแสดงให้เห็นถึงสุขอนามัยที่พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุมา เช่นวัดปฏิบัติเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหนึ่งในสิบสี่ข้อ ที่พระสงฆ์ต้องถือปฏิบัติขณะพำนักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งจัดว่าเป็นสุขอนามัยขั้นพื้นฐานสำคัญของพระสงฆ์ นอกจากหลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอันเกิดมาจากความสกปรกรกรุงรังของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ในที่อยู่อาศัย โดยในนี้ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์นั้นนับเป็นยอดในการรักษาความสะอาดของอาคารสถานที่และเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆด้วยเช่นกัน ไม่ใช่สะอาดแต่จิตใจแต่ฝ่ายเดียว ต้องสะอาดด้านในและด้านนอกด้วย ในหมู่ภิกษุสงฆ์นั้น ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการจัดการดูแลสุขภาพ สืบสานมาจากสมัยพุทธกาล โดยมีพระไตรปิฎกเป็นหลักฐานสำคัญ ที่บันทึกหลักธรรมคำสอน พระวินัยหรือข้อปฏิบัติสำหรับการดำเนินชีวิตที่ดีงาม และเรื่องราวต่างๆของพระพุทธองค์ และภิกษุสงฆ์ไว้มากมาย ครอบคลุมในทุกมิติที่เกี่ยวกับชีวิตทั้งหมด ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้สดับรับฟังเรื่องราวธรรมะสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นธรรมทาน สาธุ สาธุ สาธุ